นั่นไงว่าแล้วไปเลยพี่ไปเลย โอ้โห แซด เอ็กซ์ สิบก็โคตรเท่เลยเย้ โอ้โหฟังเสียงด้วย โคตรเท่เลยครับ แซด เอ็กซ์ สิบ โอ้โหยังสวยนะครับ ฝนตกนะครับก็รถมันตากฝนนะผมว่าจะหาที่สะบัดน้ำก่อน <laughs> หาเรื่องเอารถออกมาขับเล่นนั่นเอง โอ้ น้ำมันก็วันนี้น้ำมันขึ้นนะฮะ วันนี้รองเท้าแตะ <laughs> โอเคมาเตรียม landing โอ้โหทรายเต็มขาเลยว่ะ เฮ้ยน้ำ ว่ารถมันเยอะว่ะเราเราไป landing ในอุโมงค์ดีกว่านะครับ
Fifteen minutes later.
เพราะทุกวันคือรันเวย์นี่ อ่ะลอง มันโล่งแปลกๆว่ะ มาเลยพี่มาเลย เราจะไปลองกันพี่ เหลืออีกหนึ่งโควต้าครับป๋าจัดอีกหนึ่งโควต้า <laughs> ตอนนี้เงินยังไม่ถึงนะครับ อาร์ ซี ซี ไม่ได้แต่ก็มันก็ซิ่งได้นะ ก็พอใจในตอนนี้นะฮะพอใจในสิ่งที่มี ครับ ครับ เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหกระบะซิ่ง แต่ตามหลังเลยควันดำ นั่นไงว่าแล้วไปเลยพี่ไปเลย โหควันดำ ถ้าท่ออยากได้ท่อปลายยาวปลายยาวมันจะสุดเรื่องปลายนะตอนนี้ผมใส่ท่อสั้นนะท่อสั้นมันได้ต้นกลางแต่ว่าปลายมันไม่มีเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากนะครับขับรถเล่นนะครับเพราะช่วงนี้ช่วงหน้าฝนไม่ค่อยได้ไปไหนครับมันหยุดก็เลยมาขับเล่นนะ เดี๋ยวก็เจอกันพีหน้านะครับผมสวัสดีครับ